สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ พากันมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันกับต้อจ้ะ มาค่ะ เก็บเห็ดจ้ะ มื้อนี้จ้ะ หมานๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย ทางเยอตบอยนะ เพิ่นเห็ดหลาย เห็ดหลากงามคักเนาะพี่น้อง ทางบ้านต้อกะจังซี่คือเก่าละค่ะ หากันยากๆ แห้งๆ เบิ่งแหน่ค่ะ จนว่าตัดขากะดังกวบกับกวบกับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ดอกค่ะ มื้อละนิดละหน่อย ช่วงนี้ต้อหาเก็บมื้อละบ่กี่ชั่วโมงเองนะคะทุกคน มื้อละ 2-3 ชั่วโมงต้อก็กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะพี่น้อง อากาศมันร้อนแล้วมันบ่ไหวจ้ะ เดินบ่ไหว มาเก็บพอหาอยาก เบิ่งแหน่จ้ะ เห็ดแห้งเบิดหะโลด ฝนก็ตกมาอยู่ดี มื้อก่อนตกเบ้มๆ มา ตกแต่ในเมืองซะไดบุค่ะ เบิ่งทรงสิหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ พอเข้ามาในป่ากะทันได้มีฮอยคนเก็บเนาะจ้ะ ตอนแรกว่าสิมากับโทมัสดอกค่ะ ป่านี่รอเพิ่นเลิกงาน แต่แล้วก็ตัดสินใจบ่รอแล้วค่ะ ตัดสินใจบ่รอก็เลยมาก่อน เช่นเดิมค่ะ เข้าป่าก็ 10 โมงเช้าค่ะ มื้อนี้ 10 โมงกว่าค่ะ 11 โมง สามีก็สิเลิกงานประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าสิเลิกงาน เพราะมันฮ้อนเฮ็ดงานบ่ได้เนาะค่ะ ต้อก็เลยบ่รอดอก ต้อเลยมาก่อน เดี๋ยวสิโทรให้เพิ่นมาทีหลัง ตามต้อมา ต้อมาเบิ่งสถานการณ์ว่ามีเห็ดก่อนบ่ คันมีเห็ดหลายก็สิให้เพิ่นมา แล้วก็สิเข้าป่าย่างลึกนะ ตอนนี้ต้อก็สิย่างป่าตื้นๆ ป่าน้อยๆ ก่อนเนาะจ้ะ เจอแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชื่นใจ ชื่นใจ ช่วงนี้ต้อก็สิเฮ็ดคลิปยาวอยู่ประมาณ 20 นาที หรือว่า 20 กว่า หรือประมาณ 18 19 นี่แหละเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าจริงๆ ต้อก็อยากเฮ็ดยาวกว่านี้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าบางครั้งต้อก็ใช้เวลาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ใช้เวลาเก็บเห็ดแล้วก็อยากกลับบ้าน <laughs> อยากได้หลายนำเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปสั้น บ่ได้เฮ็ดยาวปานใดเนาะค่ะ ก็แต่ว่าก็เฮ็ด พยายามเฮ็ดให้ฮอด 20 นาทีให้เอฟซีฟังเบิ่งอยู่เนาะค่ะ สิได้เพลินๆ นำกันเนาะจ้า เอฟซีก็อยากเบิ่งยาวๆ แต่ว่าต้อก็ต้องมาถือกล้องนำ เก็บเห็ดนำสิ มันก็ใช้เวลาช้าแหมพี่น้องค่ะ แต่ก็ขอบคุณเอฟซีทั้งหลายนะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจต้อนะคะ ดูกันเพลินๆ นะจ้า พอให้หายคิดถึง ดูยาวหลายก็สิเบื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะได้ไปดูผู้อื่นนำ ดูผู้นั่นแน่ผู้นี่แน่เนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้เห็ดต้อบ่งามเด้อค่ะพี่น้อง ต้อบอกไปก่อน เห็ดบ่ค่อยมีเห็ดแบบว่า ดอกงามคือทางอื่นนะคะ แล้วก็บ่หลายคือทางอื่น แต่ต้อก็อยากเฮ็ดให้ทุกคนดูเนาะค่ะ เพื่อหายคิดถึง จะได้ไม่ต้องคิดถึง เบิ่งแล้วก็ โอ้ บ่คิดถึงแล้วล่ะ ก็สิได้ว่า โอ้ คิดถึงอีกเด้ ก็สิได้ว่าเนาะ <laughs> น้อยก็เบิ่งตามน้อยเนาะค่ะ เอฟซีค่ะ แห้งคักอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง จนเห็ดกรอบเบิดตรงเนี้ย บางจุดก็ไคแน่อยู่ดอก บางจุดก็บ่แห้ง แต่ว่าก็นี่ก็เอาได้อยู่ ก็ไปมาๆ ต้อสิเก็บเอา ต้อฮ้อน ต้อสิเก็บเอา แล้วไปนั่งตัดขาอยู่บ้านอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันอากาศมันฮ้อนแฮง หลายอยู่จ้ะพุ่น บ่แม่นหยังดีค่ะเนี่ย เช้าหูนี่คือฮ้อนเด้จ้ะ อากาศฮ้อน คนที่เพิ่นมาเก็บเห็ดน่ะ พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยนั่น เพิ่นเป็นตุ่มเต็มคอเต็มหยัง เหี่ยมันออกเนาะค่ะ เพิ่นมาเก็บเห็ด เพิ่นว่าบ่เคยฮ้อนจังซี่จักเทื่อพะนะ จั่งใดมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้พะนะ เหี่ยออกแล้วก็เกิดตุ่มเต็มตัวเต็มตนไปเบิด บ่ว่าแต่หยังแล้ว แต่ต้อยังหันใจสิบ่ได้เนาะ สวีเดนยังได้มาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ค่ะพี่น้องค่ะ ถืกใจฝรั่งอาบแดดคักอยู่ดอก พวกเพิ่นที่บ่เข้าป่านะคะ พวกเพิ่นอาบแดดอาบน้ำ เอ้ย ตูเป็นสีน้ำตาลเต็มแดง ถืกใจเพิ่นคักช่วงเนี้ย นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เก็บกลุ่มนี้แล้วต้อก็เหลือไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปนี้เนาะจ้า เก็บกลุ่มนี้มันเบิดก่อน ต้อสิได้นำตัดขามันแบบเนี้ย เก็บกองไว้ก็แล้วนำตัดขา อันใดเป็นแบบนี้ก็สิตัดขอบออกเนาะจ้า ตัดขอบออกเพิ่นก็เอาคือเก่า ว่าแต่เฮาแต่งให้เพิ่นงามๆ คลิปนี้ต้อก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้สินำตัดขาเห็ดนะคะ เก็บกองไว้ กองไว้ทางพุ่นนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มารับชมและติดตามต้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ